เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอนะ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มี Spina ก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเพราะผมไม่ Dislike forty วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงหอกเลเวลเอ่อสองร้อยสามสิบกันนะซึ่งก็มีคนขอมาเยอะมากนะขอโทษที่ทำให้รอนะช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันว่ามีของใหม่มาผมก็เลยวุ่นๆหน่อยเพราะเปิดร้านทำของไปด้วยนะฮะก็ใครสนใจก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะขายเอ็มทำของนะติดต่อสอบถามได้เลยนะขายของก่อนนะเข้าคลิปโอเคมาดูในส่วนของหอกนะหลังจากคลิปที่แล้วนะเป็นคลิปของหอกเลเวลสองร้อยนะอันนั้นนะคือมันสุดของสายหอกมันละ นะก็ผมได้ทำแล้วก็มันก็เป็นสายหอกที่สุดไปละแล้วผมก็เคยบอกไปว่าเดี๋ยวอีกเอ่อเลเวลที่เหลือนะที่ยังไม่ได้เก็บเนี่ยนะผมจะเอามาลงเป็นสายเสริมแต่ยังไม่รู้ว่าสายอะไรนะแล้วก็วันนี้สายที่ผมเลือกนะก็คือสายโซฮันนั่นเองสายโซฮันของหอกค่อนข้างที่จะรุนแรงนะรุนแรงมากเพราะว่า มันมันน่าจะเกี่ยวเนื่องกับพลัง Attack ของหอกที่ว่ามันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะเวลาที่เราหมุนโซฮันเนี่ยมันจะทำ damage ได้เกือบสองล้านเลยสำหรับตัวผมเนาะก็อย่างที่เห็นไปในในต้นคลิปนั่นแหละนะฮะ โอเคในส่วนของหอกเนี่ยมีอะไรใหม่มั้งก็บอกตรงว่ามันไม่มีนะมันก็จะมีมีอะไรใหม่กว่าคลิปเดิมไหมก็ ไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่จะมีการจัด combo ใหม่แล้วก็เสริมนะ combo ของเอ่อสายหอกไปแต่เพื่อนะความ เอ่อเพื่อข้อมูลที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะบอกทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะจะได้ไม่ต้องไปกลับไปดูอะไรอะไรกันเงี้ยแต่ใครที่มีเลเวลสองร้อยอยู่อยากดูแนวทางก็ให้กลับไปดูคลิปเดิมนะฮะใครเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็กลับไปดูคลิปเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบใครเลเวลร้อยก็กลับไปดูเลเวลร้อยอะไรประมาณนี้ผมทำให้เป็นช็อตๆไปนะเพราะว่าแต่ละคนนั้นเลเวลไม่เหมือนกันนะการอัพ skill ต่างๆก็จะ ไม่เอ่อมันก็จะแตกต่างกันไปนะว่าควรเน้นอะไรควรอัพอะไรตอนเลเวลเท่านี้อะไรอย่างนั้นนะฮะก็สามารถกลับไปดูได้ โอเคมาดูในส่วนของ status แน่นอนฮะว่า status ของหอกผมนั้นก็ยังคงเป็น เอส ที อาร์ ที่นำอยู่นะแล้วก็ เอ จี ผมใส่สองสี่เจ็ดบางคนถามพี่ทำไมพี่อัพได้เกินสองห้าผมก็จะบอกงี้นะว่าการที่เราอัพ status เนี่ยไปถึงขั้นหนึ่งก็คือว่าอันนึงเนี่ยสองอัพไปสองห้าห้าแล้วอีกอันหนึ่งสองสี่เจ็ดมันจะปลดล็อก limit นะให้เราได้อัพขั้นต่อไปนั่นเองก็เลยอัพต่อได้นะฮะนี่ก็คือเอ่อเงื่อนไขของมันนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่ามีคนถามมาเยอะนะเออหอกเองเนี่ยไอ้ status หลักๆที่ว่าจะอัพแล้วก็จะดีเนี่ยนะมันก็จะมีสอง status นะก็คือ เอส ที อาร์ กับ เอ จี นะ เอส ที อาร์ จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะส่วน เอ จี นะอัตราการหลบหลีกและความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะและพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะอัตราความแม่นของอาวุธต่ำจึงต้องปรับให้เหมาะสมกับการใช้อาวุธ อื่นช่วยช่วยเหลือ ผมก็จะบอกตรงนี้ว่าหอกเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเน้นทำคีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเป็น มันจะตีไม่โดนนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องทำคีให้ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อที่ว่าได้ใช้งานหอกได้เต็มที่นะเพราะฉะนั้นคำนวณคีกันให้ดีเพราะผมทำคลิปสอนคำนวณคีไปแล้วดูใน playlist ได้นะฮะก็ไปคำนวณกันให้ดีเนาะให้มันมีคีร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะในส่วนของ พลัง เอ่อ attack อะไรพวกนี้ผมจะยังไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันมี buff มีอะไรอยู่ในตัวผมเยอะนะแต่คร่าวๆผมจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย เนาะ ห้าพันเก้าร้อย พอเปิด buff อะไรหมดมันจะอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะในส่วนของ attack หอกเป็นอาชีพที่ ที่ถ้าเกิดแล้วจะเน้น attack เราก็ต้องเน้น attack ให้สุดไปเลยนะฮะเพื่อความแรงของโซฮันด้วยเนาะ โอเคต่อไปมาดูในส่วนของ skill ต่างๆว่าอัพอะไรบ้างนะ skill ดาบผมอัพมาข้างล่างเพื่อเอา war cry อย่างเดียวเลยนะฮะอัพผ่านมาห้าห้านะใครมีเงินก็จะซื้อ skill ดวงดาวอันนี้ก็แล้วแต่ นะฮะ ต่อไปก็เอา Decoy Shooter มาเพื่อช่วยเสริมสร้างนะการรี mana นะเพราะหอกใช้เอ่อ mana ต้องเอ่อค่อนข้างเยอะเพราะเราต้องสแปมโดดนะฮะก็เอามาใช้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะสอนจัด combo และสอนวิธีการเล่นด้วยนะฮะ Quick Aura นี่ต้องอัพเต็มสิบนะฮะ เอ่อลองเล่นเนี่ยอัพมาสิบเลยก็ได้เพราะ skill กระโดดนะฮะ Dragon Tooth นะมันมีผลนะแปดเมตรขึ้นไปด้วยนะเพราะฉะนั้นการโจมตีระยะไกลเนี่ยมันจะมีผลต่อ skill นั้นด้วยนะก็ให้อัพมาสิบเหมือนกันเนาะ โอเค ในส่วนต่อไปก็เป็น skill เวทนะ ก็เหมือนเดิมนะ สายกายภาพทั่วไปต้องมี Impact และ Final หนึ่งนะ เพื่อปิด combo ไม่ให้มันใช้งานต่อไม่งั้นมันจะกิน เอ็ม พี เยอะ เยอะเกินนะฮะ ก็ตามนั้นแล้วก็ชาร์จ เอ็ม พี อัพมาหนึ่งนะฮะ โอเค ในส่วนของ skill สนับสนุนแน่นอนครับว่า Brave Aura นะ เพิ่มพลัง attack ให้เราได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเอามาด้วยนะฮะ ต่อไปก็เป็น ชูคุจินะฮะเป็นสายคาตานะเนาะก็อัพคุฟูจิมาหนึ่งเพื่อพุ่งเข้าหาศัตรูนั่นเองนะฮะ two hand สำหรับคนที่ไม่อันนี้ผมต้องเน้นย้ำว่าสำหรับคนที่เล่นสายหอกเพียวๆ ไม่มีอาวุธรองให้อัพ two hand สิบ แต่ใครก็ตามที่เล่นนะหอกนะเล่นใส่มีดสั้นนะใส่สมุนนินจาอะไรเงี้ยอย่าไปอัพนะฮะอัพแค่ ห้า ก็พอ two hand นะจะมีผลก็ต่อเมื่อนะช่องอาวุธรองของเราว่างอยู่เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าอัพมานะแต่ในกรณีนี้พูดถึงนินจาแล้วนะในในกรณีของนินจาถ้าเราอัพ skill ที่ สอง ของนินจาเต็ม สิบ two hand นะฮะจะมีผลนะจะส่งผลนะแม้จะใส่คัมภีร์อยู่ก็ตามนะแต่ต้องอัพสิบนะไปถึง skill นินจาอันนี้ไปแวะไปหน่อยไม่เกี่ยวกับหอกหรอกนะฮะ แล้วก็ไคลิกิแน่นอนนะเอาไว้เสริมสร้างนะฮะพลัง attack แล้วก็ฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตีนะก็ต้องอัพเต็ม สิบ เหมือนกันนะฮะมีความสำคัญค่อนข้างที่จะโอเค ทำให้เราเนี่ยเล่นได้โอเคในระดับหนึ่งต่อไป skill สู้รบนะอัพมา สิบ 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 นะตามสูตรนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะต่อไป skill หอกนะ skill หากินนะอัพห้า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 อัพนี้มาหนึ่งนะเอาไว้โดดหลบในกรณีจำเป็นนะหรือว่าอัพไว้เพื่อที่ว่าตอนแรกๆช่วงแรกเราจะได้เก็บเวล combo ได้ง่ายด้วยนะฮะแล้วก็ Dragon Tooth นะ skill หากินอัพสิบนะ Dragon Tooth จะดีอย่างหนึ่งเออเพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าตอนแรกที่เราเล่นเนี่ย damage มันเบา นะมันเบาผมก็บอกตรงว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วมันก็ยังดูเบากว่า มันก็ยังดูเบาทำไมถึงเบา เพราะว่า ไอ้ที่เบานะคือมันเจาะเกราะหมดแล้วนะฮะผมบอกเลยมันเจาะเกราะหมดแล้วนะมันเป็น skill ที่ไม่เออเพิกเฉยต่อค่าเกราะของศัตรูนะเพราะฉะนั้นมันจะเบาอยู่ในตลอดช่วงเวลาที่เราเล่น ซึ่งแน่นอนว่าช่วงแรกๆก็จะหงุดหงิดนิดนึงเพราะเราไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้เยอะแยะมากมาย แต่ Dragon Tooth เป็น skill ที่ดีมากนะสำหรับไอ้พวกบอสเกราะหนักๆเนี่ยหอกเนี่ยจะมีความสำคัญอย่างสูงนะ skill นี้จะดีมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปน้อยใจถ้าสมมุติว่าเออทำ damage ได้แบบ สองสามแสนอย่างเงี้ยสี่ห้าแสนไม่ต้องไปคิดมากฮะ มันเป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวรอเลเวลเราสูงขึ้นพื้นฐาน attack เรามากขึ้น มันก็จะ เอ่อพลัง damage มันก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนะ อย่างตอนนี้ผมก็โดดได้นะ มีล้านมีล้านล้านเฉียดมานิดๆนะเหมือนต้นคลิปนั่นแหละอะไรฮะประมาณนั้น ตอนนี้ก็จะอยู่แปดเก้าแสนเพราะของ หก ปีมาใหม่ด้วยนะ ปกติจะอยู่ประมาณ หก หก เจ็ด แปด อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค skill โคนอสไดฟ์เอามานะเอามาเพื่อที่ว่าเราจะได้รี skill ได้ดีขึ้นนะเพิ่มประสิทธิภาพเออส่วนใหญ่ผมคิดว่าเขาไม่อัพ skill นี้กันแต่อัพมาเหอะฮะเพราะว่าผมใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันดีนะ มันเอาไปใส่ combo ต่อนู่นต่อนี่มันโอเคนะ โอเค skill เอ่อ Mastery อัพมาทั้งสองเลยนะฮะเพิ่มเพิ่ม critical ให้หอกด้วยนะ Quick Aura อัพมาสิบเพิ่มความเร็วนะ Warcry Stalker เอามาสิบนะในกรณีฉุกเฉินเรื่อง เอ็ม พี เราจะสามารถใช้ได้ นะฮะเทพลมกดแน่นอนนะอัพมาเต็มสิบนะหอกมันจะดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็น เทพลมกดเนี่ยมันเป็น skill ของหอกนะเพราะฉะนั้น damage ที่ได้รับเนี่ยมันจะไม่เหมือนสายอื่นที่หยิบเอาไปใช้เนาะ คือ สมมุติว่าสายอื่นมันโดนแบบ damage แบบเอ้ยเราเปิดลมกดแล้วเกราะไม่หายแทบหมดเลยแต่เกราะไม่ใช่นะเกราะยังเกราะรู้สึกว่าจะลดน้อยลดน้อยกว่าสายอื่นเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นบางทีเราโดนตีโดนพลาดโดนตีอะไรเราก็ไม่ตายนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็น skill ของ เอ่ออะไรนะสมุดนะ Dark Power นะโซฮันนั่นแหละ skill Dark Power หลายคนถามว่าหาจากไหนนะตอนนี้ก็คือว่ามันจะหาได้จากการเปิดสุ่มกล่องตาม map เนาะไม่ก็รออีเวนต์นะฮะแต่ที่แน่ๆเลยซื้อจากบอร์ดนะฮะเขียนว่าหนังสือ หนังสือ Dark Power เนี่ยแหละฮะมันจะขึ้นมานะเราก็ซื้อมากดใช้นะฮะกดใช้ปุ๊บเราก็ไปเพิ่ม skill ในห้องสมุดเหมือนปกติเลยนะมันเป็น skill ที่ต้องเรียนจากหนังสือนะหนังสือที่แบบหาเอานะมันไม่มีในห้องสมุดนะฮะสำหรับ skill Dark Power เนาะหลายคนถามเข้ามานะอัพห้าผ่านมาเพื่อเอาโซฮันนะฮะแล้วก็อัพ ผ่านมาเพื่อเอาเอ่อ Nightmare เนี่ยสิบเหมือนกัน ในกรณี Nightmare นะหลายคนเขาอัพน้อยเนาะอัพสี่อัพหกอย่างเงี้ย คือผมว่า damage มันมันมันเหมือน damage มันหายผมก็เลยอัดเต็มไปเลยเพราะยังไง skill point มันก็เหลืออยู่แล้วนะอย่างที่เห็นว่ามันยังก็ยังเหลือหนึ่งอยู่อะนะฮะก็สามารถเอามาใช้ได้ เนาะอธิบายเพิ่มเติมดีกว่านะฮะสำหรับ skill Nightmare เนี่ยเวลาเรากดใช้มันจะเพิ่มเออมันจะมี buff พาซึมติดตัวเรานะซึ่งจะทำให้ เออ stack ของโซฮันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นสิบอย่างที่เห็นอยู่นั่นนะเวลาเราใช้นะมันก็จะมีตาสัญลักษณ์แห่งความมืดเนี่ยขึ้นนะพอเออแล้วก็ stack ของโซฮันเนี่ยก็จะขึ้นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนเต็มสิบ stack นะแล้วก็จะเพิ่มความแรงได้นั่นเอง เนาะในส่วนของการเก็บนะฮะเก็บ stack โซฮันนั้นเนี่ย มันก็มีได้หลายวิธีนะไม่ว่าจะเป็น Quick Aura ที่เรานะใช้ skill ลดเลือดตัวเองเนี่ย stack มันก็จะขึ้นเหมือนกันแต่เราคงไม่ได้กด Quick Aura อะไรขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเราต้องอัพ Nightmare มาด้วยเนาะ แน่นอนนะว่า skill ทุก skill ที่ทำให้เลือดของเราลดโดยไม่มีแบบอัตลักษณ์อื่นแฝงอ่ะอย่างเช่นเผาไหม้เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะสามารถเพิ่มนะ stack ให้กับ Soul Hunter นั่นเองเนาะก็สามารถเอามาใช้ได้นั่นก็คือ skill ทั้งหมดที่ผมมีนะต่อไปก็มาดู combo นะไปไวหน่อยเนาะไปไวหน่อย ใครไม่เข้าใจก็สอบถามนะหรือดูซ้ำอีกรอบน่าจะเข้าใจนะ combo นะ combo แรกเป็น combo เปิด Decoy Shooter นะพร้อม buff Warcry แล้วก็ไคลิกินะมีเทพลมกดตามหลังนะป้องกันนะเอ่อไอ้นี่หมดหรือว่าเอามาใส่ให้ผมเอามาใส่ให้มันเสีย เอ็ม พี น้อยแค่นั้นเองนะฮะ ต่อไปเป็น skill นะฮะของไอโคนอสนะโคนอสก็จะสามารถแบบตีไปแล้วก็สามารถเพิ่ม เอ็ม พี ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็จะมีลมกดนำหน้านะฮะลมกดนำหน้าแล้วก็ เอ่อโคนอสไดเนี่ยใส่ประหยัดพลังงานแล้วก็ใส่ไคลิกิเต็มแรงทำไมต้องเป็นหน้านี้นะฮะไคลิกิเนี่ยเนาะมันเสียอยู่ สองร้อย เอ็ม พี นะโคนอสไดมันใช้อยู่ สี่ร้อย เอ็ม พี มั้งไม่งั้นผมคงไม่ใส่หน้านี้ผมจำไม่ได้นะ สี่ร้อย เอ็ม พี เราใส่ประหยัดพลังงานเข้าไปเนี่ย skill ต่อไปนะหรือว่า skill ถัดๆไปเนี่ยมันต้องมีนะค่า เอ็ม พี ที่เสียเนี่ยเท่ากับ skill ที่เราใส่ประหยัดพลังงานไป มันก็จะหักล้างกันจนเหลือ หนึ่ง เอ็ม พี เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเทคนิคนะการจัด combo เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะก็บอกไปด้วย เพราะฉะนั้นไคริกิกิน สองร้อย นะฮะเพิ่มเต็มแรงเข้าไปมันก็จะเป็น สี่ร้อย นะหักล้างกับเอ่อโคนอสนะที่กิน เอ็ม พี สี่ร้อย เหมือนกันพอดี เอ็ม พี มันเลยไม่เสียนะฮะมันก็เลยไปเสียแค่ หนึ่ง ของเทพมงกตเท่านั้น นี่คือวิธีการจัด combo แบบประหยัดพลังงานเนาะผมเองก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะต้องขออภัย นะฮะต่อไป skill หากินก็มี เอ่อ Dragon Tooth เนาะก็มี Impact นำหน้า Dragon Tooth เต็มแรง Final เต็มแรงเพื่อปิด combo ไม่ให้มันใช้งานต่อนะในส่วนเนี้ย ผมต้องบอกว่า Dragon Tooth เนี่ยมันเป็น damage ทางกายภาพนะเพราะฉะนั้นการใช้ Dragon Tooth ที่มีผลดีที่สุดนะก็คือการ Impact ใกล้ตัว monster แล้วก็เอ่อพอกระโดดไปแล้วให้ตีสักทีสองทีนะเพื่อ repo rate แล้วก็ใช้ Impact นะแล้วก็ Dragon Tooth ต่อ ตรงนี้จะสามารถทำได้ damage ได้ได้เกินเอ่อได้ถึง หนึ่ง ล้านอย่างที่ต้นคลิปได้ทำไป ผมต้องบอกก่อนนะว่า damage หนึ่งล้านนั่นที่จริงมาทำได้เยอะกว่านั้น มันขึ้นอยู่กับหินกับอะไร แต่ผมเอาไปเน้นในในในส่วนของ Attack เท่านั้นเองนะเพราะว่าแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะเพียงพอที่จะใช้แล้ว โอเคต่อไป skill โซฮันนะใช้เอ่อ อะไรเนี่ย Flash Step นะก็ คือผมก็ไม่เข้าใจหรอกผมอ่าน skill นี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนไม่มีอะไร แต่พอเราใส่อย่างเงี้ย skill โซฮันก็จะกิน เอ็ม พี ปกติทั้งๆที่เราใส่เต็มแรงไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการกิน เอ็ม พี เยอะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆใส่ Flash เอ่อ Flash Step นะก็เป็น skill หอกอันแรกนั่นเองนะที่เราอัพห้านะเอามาใส่แล้วก็เอาโซฮันใส่ต่อนะใส่เต็มแรงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มันมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตามนี้เนาะก็ประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรแล้วสำหรับสายหอกโซฮันของผม โอเคนะมาพูดในส่วนของของสวมใส่นะฮะก็ของผมก็เป็นหอกนะครบรอบ หก ปีนะ full damage นะใส่หินเฮกเตอร์กับมาดุกนะฮะบวก S เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ชุดเนี่ยผมเออใส่เป็น full damage นะฮะแหว่งนะฮะที่จริงมัน full damage ใหม่มันก็จะดีกว่านี้นะฮะ Attack สิบเอ็ดเนาะแล้วก็มีความเสียหายคีเอ่อยี่สิบเอ็ดนะที่เหลือก็เป็น เอ ที อาร์ สิบ กับเอ่อความเสียหายคีเปอร์เซ็นต์สิบ เนาะก็ใส่อันนี้ไป ผมคิดว่าถ้าเกิดมันมันเป็นอันใหม่ก็น่าจะ หนึ่งร้อยได้สบาย นะหมวกผมใส่เป็นลูกไม้ประดับหัวนะของเขาเรียกว่าอะไรนะของสาย ของสายเอ่อคาตานะของผมนั่นแหละ ผมไม่มีหมวกใส่นะ ผมไม่ได้ทำอ่ะ มันไม่มีตังค์ <laughs> ผมว่าจะซื้อไอ้อะไรนะ แขนขวาที่เจ็บปวดนะมาใส่นะ เพราะว่า Dex หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหมือนมันเสียไปเลยนะท่านผู้ชม ผมว่าจะใส่เอาไว้แท็กกับหินแค่นั้นเองเนาะเอา damage จากตรงนั้นที่จริงถ้าเราเปลี่ยนไปเนี่ยในส่วนของ เอ่อหมวกที่มันตรงสายไงอย่างเช่นแขนขวาที่เจ็บปวดนะสร้อยลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดียิ่งขึ้นนะมันก็จะแรงยิ่งขึ้น ซึ่งบอกอย่าไปหาใส่นะให้ใส่ที่ผมบอกไปแล้วกันนะ หาใส่ แล้วก็หินก็ยัดเป็นในส่วนของถ้าเกิดใครคีไม่ถึงก็ใส่เป็นสเตลลอดก็ได้ หรือว่าใครคีถึงแล้วนะก็ใส่เป็นบาโฟเมล่าก็ได้นะเพื่อเพิ่ม damage ให้เราเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ เอ่อแหวนผมใส่เป็นเครื่องรางเขี้ยวอสูรสองรูเนาะอย่างดีๆเลยก็จะเป็นเครื่องรางความมืดพลังอะไรก็ว่าไปมี attack สามเปอร์เซ็นต์นะฮะ หินนะหินไม่ต้องใส่ตามนี้ก็ได้ไปใส่เน้น attack ก็ได้เพราะเราเน้น attack มาอยู่แล้วเราก็ใส่ไปตามนั้นก็ได้นะก็ใส่พวกอาเกนะพวก Black Shadow อะไรเงี้ย นะโอเค ประมาณนี้นะของสวมใส่ผมก็มีประมาณนี้นะซึ่งแน่นอนว่าใครสนใจอยากจะ เอ่อจ้างทำหรือว่าหาใส่อะไรเงี้ยก็ติดต่อในลิงก์ข้างล่างได้นะร้าน Black Market ร้านผมเองแหละร้านช่องเลยแหละร้านของผมเองนี่แหละนะทำกับเอ่อ <coughs> เจนเขาเนาะ เนาะโอเคมาดูถึงวิธีการเล่น วิธีการเล่นนั้นเนาะก็อันดับแรกก็เปิด buff ก่อนละกันนะเปิด buff ให้หมดเนาะเท่าที่จะเปิดได้ เอ่อ วอลคายวอลคายกี่วิเองวอลคายยี่สิบกว่าวิไม่ต้องไปเปิดมันหรอก นะฮะแล้วก็ไหนมาเปิดมานะอันดับแรกก่อนที่เราจะตีตัว monster หรือแตะต้องตัวมัน ผมขอแนะนำให้เปิดลมกดนะอย่างน้อยสองขั้นก่อนนะหรือจะเกิดกดสามขั้นไปเลยก็ได้ เพราะอย่าลืมนะว่าลมกดนั้นนะฮะอยู่หน้า combo ของเอ่อไอ้ skill เพิ่ม เอ็ม พี เราอะนะผมจะสาธิตให้ดูนะถ้าเรากดเห็นไหมมันจะเป็นการโจมตี ถ้าเกิดเราไม่ได้ไอ้นี่ก่อนนะไม่ได้กดก่อน มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยฮะวน loop อยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันก็เสียเวลาเนาะ โอเค พอบอสติดแล้วแล้วก็เราก็เปิดนะ combo ที่มี decoy ไปนะ เพื่อเพิ่ม เอ็ม พี ให้เรานะ จากนั้นก็ เฮ้ยมุมกล้องไม่ค่อยดีนะ โดดนะฮะสแปมโดดอ่าหนึ่งล้านมาแล้วเห็นไหมตีสักทีสองทีสแปมโดดอีกทีนึงป๊บป๊บอ่าตาย ง่ายดายนะฮะ ง่ายดายอันนี้คือขนาดเรายังไม่ได้ใส่อะไรนะ ของที่แบบมีความเสียหายต่อไร้ธาตุนะฮะ ถ้ามีนี่ damage น่าจะแบบนู่นอะชี้ฟ้านู่นเลยฮะ โอเค ต่อไปก็มาดูในส่วนของโซฮันกันดีกว่าว่าผมจะทำได้ประมาณเท่าไหร่นะ ในการสาธิตนี้เนาะ โอเคตีฮะเห็นไหมฮะ พอเราปล่อย skill โคนอสเห็นไหมมันตีไหนเห็นไหมแล้ว เอ็ม พี เราก็จะเพิ่มนะฮะ เรื่อยๆเนาะ โดดใส่สักหน่อยอือ โดดไกลแล้วมันเบาๆนิดนึงนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะมันน่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับโปเลต โอเค โดดสักทีนึงนะฮะ แล้วก็ skill โซฮัน เปิด combo ไป หมุนติ้ว โดนไปล้านกว่าอีกดอกเท่าไหร่ไม่รู้มันตายก่อน นะมันตายก่อน มันก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะ skill ของหอกมันเป็น skill แบบสายแบบ กระโดดอะย้ำกระโดดนะฮะ กระโดดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอเราเราตั้งหลักของ decoy ได้แล้วมันก็จะสบายแล้วฮะ มันก็จะสบายแล้วเราก็โดดได้เรื่อยๆนะโซฮันเราก็สลับใช้หรือว่าไว้หลบ damage นะ ซึ่งมันก็มี ความแรงที่แบบฟู่ๆอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับโซฮันนะอย่างที่เห็นไปนะฮะ มันก็เป็น skill เนี่ยฮะ กระโดดตีต่อยโดดตีต่อเงี้ยมันจะมันจะวน loop ประมาณนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะ ถ้ามี แตกโซฮันมันเต็มเราก็ใช้โซฮันแค่นั้นเอง นะขออีกสักตัวขออีกสักตัว ประมาณนี้วิธีเล่นนะหอกเล่นไม่ไม่เออเวลาเวลตันนี้ผมสังเกตว่าหอกมันเล่นไม่ยากนะ แต่ช่วงแรกผมต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่า damage ที่เราไม่สามารถแบบ เพิ่มให้มันจ๋าๆเลยได้นะ เนื่องจาก skill Dragon Tooth เนี่ยมันเป็น skill ของ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิกด skill ผิด มันเป็น skill เจาะเกราะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้น damage มันจะไม่จ๋าเหมือนสายอาชีพอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยจะดูไอ้นี่หน่อยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็โอเคแหละ โอเค นี่ก็คือสายหอกนะที่ผมปั่นมานะ เป็นสายหอกนะฮะ เออเป็นหอกสายเสริมนักล่าวิญญาณนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นก็ตามนี้เนาะก็ไปดูตั้งแต่คลิปเลเวลร้อยมาเลยก็ได้ร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยสามสิบนะอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็จะได้เป็นตัวหอกนะที่ผมเล่นอยู่นะเป็นตัวที่สมบูรณ์แบบนะแน่นอนว่าก็ยังคงต้องปรับปรุงแก้ไขในส่วนของ เอ่อเอ่อค่าของสวมใส่ต่างๆนะเพราะว่าคีย์ผมเองก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่เกือบเท่านั้นเองนะเกือบเท่านั้นมันก็ใช้ได้ขนาดนี้แล้วนะเพราะเรามี buff มีนู่นมีนี่เสริมนะบางทีมันก็เกินร้อยไปแล้วนะฮะ ฉะนั้นก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลนะในคลิปนี้ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องกราบขออภัยนะ เพื่อนๆสามารถติดเตือนกันได้ข้างล่างนะหรือว่าใครมี trick ดีๆเกี่ยวกับหอกสายนี้สามารถแนะนำเพื่อนๆได้ข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะได้ไปดูเพื่อนๆจะได้ไปอ่านนะเพื่อที่ว่าจะได้มีความแม่นยำของข้อมูลเนี่ยสูงขึ้น โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หรือว่าเฮ้ยแล้วเจอกันใหม่ใน stream หรือคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไมค์ dislike40 ลาไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
หล่อที่ หล่อที่ที่จะ หล่อที่ หล่อที่
เฮ้ย โอ้พี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จะ ที่จับเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยืดหล่อเท่
หล่อที่ หล่อจัด
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อที่
หล่อเท่
ฉันหล่อที่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
หล่อที่
หล่อเท่
จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า